โห 22 ถึง 28 มกราคม 2567 นี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคุณจะดวงดี มีความโดดเด่น มีโอกาสที่จะได้เฉิดฉาย อาจจะมีออร่าราศี มีชื่อเสียง มีโอกาสว่าจะมีคนนับหน้าถือตา ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตา ต้องบอกเลยว่าดวงดีมีคนอิจฉาค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์ 22 ถึง 28 มกราคม 2567 จะเป็นดวงชะตา เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีความโดดเด่น มีออร่า มีราศีจับนะ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีแต่คนรักใคร่เอ็นดูเมตตามากมาย ทำให้อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้คุณบ้าง เพราะว่าดวงดีช่วงนี้ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จ การงานก็มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองนะ หางานอยู่ก็ได้งานนะ ถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูง ถ้าเกิดทำธุรกิจหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดนะ ธุรกิจต้องบอกเลยมีชื่อเสียงโด่งดัง มีความเด่นดังนะ หากมีคู่แข่งนะ หรือศัตรูก็ต้องบอกเลยคุณจะมาเป็น number one นะ คุณจะชนะศัตรู เอาชนะศัตรู เอาชนะ คู่แข่งได้นะ ทำให้อาจจะมีคนอิจฉานิดหนึ่ง เพราะช่วงนี้ชีวิตขาขึ้นนะ การเงินการทองเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมานะ ต้องบอกเลยว่าถ้าทำธุรกิจนะ เงินหลั่งไหลไหลมาเทมาแน่นอนนะ และต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยหยิบจับทำอะไรสำเร็จจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรัก มีโอกาสว่าถ้าการความรักมีการแข่งขันนะ มีตัวเลือกมีช้อยมีอะไรก็แล้วแต่ ดูเหมือนกับว่าคุณจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือก ความรักมีโอกาสสุข มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสเป็นไปดังใจ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์ 22-28 มกราคม 2517 นี้ เป็นสัปดาห์ที่ดีชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ใครและคุณนายอย่าลืมคุณนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ